รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับสาระธรรมสร้างสุขในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกคนในครอบครัว
วันนี้นะคะเราจะพาไปร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรเนื่องในวันอาสาฬหบูชากันต่อ ซึ่งจะเป็นที่ไหนและอย่างไร รอชมกันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นเราไปกันเลยดีกว่า ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมื่อวานนี้เราได้พาทุกท่านไปไหว้พระ ทำบุญ ทำกิจกรรมจิตสาธารณะ และทัศนศึกษากันที่จังหวัดนนทบุรีกันไปแล้ว วันนี้ค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาร่วมฟังธรรม จากท่านพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อแล้วค่ะ
จิตใจของพวกเราซึ่งเป็นปุถุชนในแต่ละวันนั้น มันจะมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงหมุนเวียนเข้ามา แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำถ้าจะเปรียบให้เห็นก็เหมือนกับว่าในน้ำแก้วหนึ่งก็คือใจของเราเนี่ยเป็นน้ำแก้วหนึ่ง มีคนเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งปฏิกูลมาใส่ไปในแก้วอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็แน่นอนละมันจะมีความขุ่นมัวมีตะกอน ถ้าหากว่าเราปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นโดยไม่คิดจะทำให้น้ำในแก้วใสเนี่ย มันก็จะใช้ประโยชน์จากน้ำนั้นไม่ได้เลยฉันใด จิตของเรามีความสำคัญมากกว่านั้น โลภโกรธหลงเข้าไปทำให้จิตใจขุ่นมัวการฟังเทศน์ฟังธรรมเปรียบเสมือนกับ เราเอาน้ำที่บริสุทธิ์สะอาดเนี่ยเทลงไปในแก้ว เมื่อน้ำบริสุทธิ์สะอาดมีปริมาณมากเทลงไปแล้วความขุ่นมัวในน้ำที่อยู่ในแก้วนั้นก็จะถูกถ่ายเทออกมา ทดแทนได้ด้วยน้ำใสสะอาดที่สามารถจะดื่มกินได้ ฉันนั้นจุดสำคัญจริงๆในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่การฝึกฝนจิตให้คิดดีให้มาก ในจำนวนคนไทย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยเชื่อพระพุทธเจ้ากันเถอะ พระพุทธเจ้าทรงเห็นอะไร จึงทรงตรัสพุทธพจน์ขึ้นมาบทหนึ่งว่า ทันโตเศโธ มนุษย์เสสุ พระองค์บอกว่าในบรรดาคนทั้งหลาย คนที่ ฝึกฝนจิตตนเองได้เป็นยอดคน เราก็มีกายภาพเป็นคนเหมือนกันนะแต่ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยและจะเป็นยอดคนได้ต้องรู้จักฝึกจิต คำว่าฝึกจิตในที่นี้ หมายถึงอะไร เวลาที่เราจะทำสิ่งที่เป็นเรื่องดีก็ตาม สิ่งที่เป็นเรื่องไม่ดีก็ตามบาป บุญ เรารู้ตัว มันจะมีแต่คนบ้าหรือคนเสียสติเท่านั้นแหละที่ทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว บางคนเกิดมาเนี่ยลำบากยากเข็ญมาก อาตมาเพิ่งจะประสบเล่าเป็นกรณีตัวอย่างให้โยมเห็นภาพเมื่อสามวันก่อน โยมคนเนี้ยจะมาขอปัจจัยเอาไปดำรงชีวิตประทังชีวิตอยู่บ่อยครั้งทั้งปีแหละปัจจุบันเนี่ยเป็นมะเร็งที่เท้ากระโคนข้า โยมผู้หญิงคนนั้นอายุจะเจ็ดสิบแล้วคลาน และใช้กระเถิบ ใช้มือเท้าพื้นขยับขยับตัวอาตมาถามเขาว่าตอนนี้ยังเคลื่อนไหวได้ก็เป็นอย่างนี้ถ้าวันหนึ่งต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีใครดูแลไหมไม่มี แล้ววางแผนชีวิตยังไง ฉันไม่อยู่หรอกอาจารย์ ไม่อยู่นี่คือยังไงฉันจะฆ่าตัวตาย นี่คือวิบากกรรม ถ้ากรรมมันส่งผลไม่ดีให้กับเราในสภาวะอย่างนี้ อาหารจะกินก็ไม่มีป่วยไข้ไม่มีคนดูแลถึงที่สุดแล้วคิดจะฆ่าตัวตายให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะหมดทุกข์ได้จริงหรือจะไปทุกข์มากกว่าเก่าเพราะโอกาสในการทำสิ่งที่เป็นกุศลของคนยากจนข้นแค้นมันก็มีน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้ว มีโอกาส น้อยกว่าคนอื่นในเรื่องของความพร้อมทรัพย์สินเงินทอง อาชีพการงานมีโอกาสน้อยกว่าเขาด้อยกว่าเขาไม่เป็นไร เพราะเราไม่สามารถจะเลือกได้แล้วบุญทำกรรมแต่งให้เรามาเกิดในชาตินี้ได้แค่นี้ หน้าที่ของเราก็คือทำงานที่เป็นสัมมาอาชีพ อย่าไปสร้างกรรมเพิ่ม ได้ทรัพย์สินมาโดยความบริสุทธิ์จากหยาดเหงื่อแรงงาน แบ่งออกเป็นสี่ส่วน หนึ่งกินใช้เพื่อตัวเองและครอบครัว สองใช้หนี้เก่าแบ่งให้พ่อแม่บ้าง เงินแค่เพียงร้อยบาทเราเป็นลูกไปยื่นให้แม่หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะเป็นความปลื้มใจอิ่มใจภูมิใจในความเป็นลูกของเรา เรียกว่าใช้หนี้เก่า เททิ้ง โยนทิ้ง อันนี้ใช้เพื่อต้อนรับแขกคนรู้จักตามยถากรรมที่เราพอจะทำได้ อีกส่วนหนึ่งเอาไปฝังดินไว้ มีเงินร้อยบาททำบุญสักบาทสองบาทเราคงไม่ตายหรอก คือสร้างฐานใหม่ว่าทำอย่างไรเมื่อเราเกิดในชาติหน้าชีวิตของเราจะสมบูรณ์กว่านี้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดเองทำเอง อย่างสำนวนที่เขาติดกันตามท้ายรถหรือพูดกันทั่วไปว่าความดีไม่มีค่าย อยากได้ต้องทำเอง บุญก็เช่นกัน เห็นใครเขาทำบุญเราหวังจะได้บุญโดยที่เราไม่ทำเนี่ยมันไม่ได้ อนุโมทนากับเขามันก็ได้แค่เพียงเศษหนึ่งในร้อยมันไม่เหมือนทำเอง ทรัพย์สินเงินทองมากน้อยไม่เป็นไร ให้ใจมันเป็นบุญหนักไว้ก็แล้วกัน หากไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรจะบริจาคเลยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบุญที่ไม่ต้องลงทุนมันมีอยู่ แต่เราไม่ให้ความสำคัญเอง พอคิดจะทำบุญปุ๊บไปนึกถึงมีเงินเท่าไหร่มีอะไรจะให้พระ ที่จริงมันไม่ใช่ บุญที่ไม่ต้องลงทุนก็คือการทำใจให้มันสงบเย็นไม่เบียดเบียนใคร มีจิตเมตตาในเพื่อนร่วมโลก ไม่เบียดเบียนใคร ไม่คิดคดโกงใคร อันนี้ก็เป็นบุญแล้ว และถ้าจะให้ยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ สวดมนต์อยู่ที่บ้านทุกวัน สวดมนต์ไปอะไรไปแค่นี้มันก็เป็นบุญ เพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยมีตัวอย่างมากมายที่คนไม่เคยบริจาคอะไรเลย แค่ทำใจให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ย ก็ไปเกิดในสวรรค์ได้ ถ้าโยมอยากรู้รายละเอียดก็ไปเปิดธรรมบทเรื่องมัตกุลดกะ เทพบุตร เทพบุตรผู้มีตุ้มหูเกลี้ยง ไม่เคยทำบุญอะไรเลยพ่อขี้เหนียวมาก ลูกป่วยก็ไม่ยอมซื้อยามาให้กิน ไปเที่ยวถามเขาแอบถามเขาแล้วก็มาปรุงเองผลที่สุดก็ลูกอาการหนัก พอลูกอาการหนักจะเอาไว้ในบ้านก็กลัวว่าคนไปเยี่ยมจะเห็นสมบัติจะขอ เอาลูกมาวางไว้ที่ระเบียง ไม่ยอมให้ใครเข้าบ้าน เป็นอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งวันสุดท้ายลูกจะตาย พระพุทธเจ้าเข้าข่ายญาณในเช้ามืดวันหนึ่ง เห็นบุญเก่าเขามีอยู่ จึงเสด็จไปยืนที่หน้าบ้านทำทีไปบิณฑบาต มัตกุลมัทกุลดลีเนี่ยนอนหันหลังออกมาหันหน้าเข้าบ้านไม่เห็น พระพุทธเจ้าทรงฉายสัพพันนรังสีออกไปวาบหนึ่ง มัทธกุณฑลีเนี่ยหันมามอง เหมือนกับฟ้าแลบนะก็หันมามอง เห็นพระพุทธเจ้ามือจะยกไหวก็ไม่ไหวเนี่ยบุญก็ไม่เคยทำมือจะยกไหวก็ไม่ไหว แต่เมื่อเขาเห็นสมณะรูปหนึ่งที่มีกายสงบนิ่งเกิดความเลื่อมใสทำใจให้เลื่อมใสแล้วก็ติดตาอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้ารู้ว่าเอาละพอแก่ประโยชน์ของมัทธกุณฑลีผู้นี้แล้วก็เสด็จกลับ หลังจากนั้นไม่นานมัทธกุณฑลีเขาก็ ตาย ในจิตที่ยังเห็นภาพพระพุทธเจ้ามายืนด้วยความเลื่อมใส จิตดวงนี้ทำให้เข้าไปเกิดในเทวโลกเป็นเทพบุตรองค์หนึ่ง ขนานนามกันว่ามัทธกุณฑลีเทพบุตรคือเทพบุตรผู้มีตุ้มหูเกลี้ยง ก็คือตุ้มหูที่ใส่เนี่ยไม่มีลวดลายอะไรเลยพ่อเป็นเศรษฐีแท้ๆจะจ้างเขาทำกลัวจะแพงเอาทองมาทุบๆๆแล้วก็ขดวงใส่วะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเราจะจนแค่ไหนไม่เป็นไรจนทรัพย์สินยังไงจนไป แต่อย่าจนใจด้วยเรื่องการบำเพ็ญสิ่งที่เป็นกุศลก็แล้วกัน ขอเจริญพรญาติโยมให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยอย่างนี้ไว้รักษาชีวิตไว้ด้วยความไม่ประมาทกันทุกคนทุกท่านและขอให้ญาติโยมทุกท่านผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติธรรมจงประสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลทุกประการเจริญพร
ได้ฟังธรรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะพาทุกท่านออกเดินทางกันต่ออีกสองจังหวัด โดยเริ่มที่จังหวัดปทุมธานี ณ วัดโบสถ์แห่งนี้ค่ะ วัดโบสถ์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยชาวมอญที่อพยพมาจากเมืองหงสาวดี นับว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว ภายในวัดมีพระพุทธรูปที่สำคัญ นั่นก็คือหลวงพ่อเหลือ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปทุมธานีค่ะ โดยหลวงพ่อเหลือ คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยศิลาทราย มีทั้งหมด สิบสอง องค์ด้วยกัน แต่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้น ถูกขโมยเข้ามาลักลอบตัดเศียรพระพุทธรูปภายในโบสถ์ ทำให้เหลือแค่เพียงหลวงพ่อเหลือเท่านั้นที่ไม่ถูกตัดเศียร ชาวบ้านก็เลยเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่า หลวงพ่อเหลือนั่นเองค่ะ ถัดมามีรูปปั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ปางเทศนาธรรม ซึ่งมีขนาดใหญ่ โดยมีความสูงถึง ยี่สิบแปด เมตร ให้ประชาชนได้มาสักการะขอพรกันด้วยค่ะ สาธุ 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 นอกจากนั้นภายในวัดยังมีหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ มีวิหารพระศรีวลีที่มีผู้คนมาสักการะกันไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีจุดให้อาหารปลาด้วย โอ้ ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ จากจังหวัดปทุมธานี เราจะออกเดินทางกันต่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเราจะใช้เส้นทางสัญจรทางน้ำโดยการล่องเรือกันค่ะ เรานั่งบนเรือชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา รับลมเย็นๆ ช่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวร่วมกับคนในครอบครัวจริงๆนะคะ ได้มาทำบุญร่วมกัน มีกิจกรรมได้ท่องเที่ยว และยังได้ล่องเรือชมวิวแบบนี้อีก สามารถตามรอยทริปของเรากันได้นะคะ ล่องเรือกันประมาณ ยี่สิบ นาที เราก็มาขึ้นฝั่งกันที่ท่าน้ำของวัดโพแตงใต้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ที่มาวัดแห่งนี้ต้องมากราบบูชาขอพรจากสังขารหลวงปู่สดธรรมวโรในมณฑป ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมรณภาพตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่สังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย จึงเก็บรักษาไว้ที่วัดแห่งนี้จนถึงปัจจุบันค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว หวังว่ากิจกรรมที่เรานำมาฝากกัน จะทำให้ทุกท่านอิ่มบุญและมีความสุขกันไม่น้อยเลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปสัญจรกันที่ไหนบ้าง ต้องคอยติดตามกันนะคะ
ได้อิ่มเอมใจกับกิจกรรมธรรมสัญจรกันแล้ว ช่วงหน้าธรรมาภิวัฒน์จะมีอะไรมาฝาก รอรับชมกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
เนื่องในวันแม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไป วันนี้ค่ะ ปรางรัตน์เลยอยากจะนำธรรมะที่เกี่ยวข้องกับวันแม่ มาฝากให้ทุกท่านได้สดับ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่นั้นเป็นผู้ที่ประเสริฐเช่นใด พระพุทธเจ้าตรัสว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมัง บุคคลไหนที่ได้อุปถากบำรุงบิดามารดาตัวเองขึ้นชื่อว่าเป็นมงคลอยู่กับตัวแล้ว แม่ของเราทุกคนนั้นเป็นผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นดั่งพระอรหันต์ ผู้ที่สั่งสอนเราจากผู้ไม่รู้ให้เป็นผู้รู้ จากที่เราทุกข์อยู่ก็สามารถให้ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ เพราะนั้นแม่นั้นเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่ง เราทุกคนเกิดมาในโลกได้เพราะมีแม่ เพราะฉะนั้นแม่ ในบทกวีนิพนธ์หลายบทได้กล่าวว่าลูกทุกคนเติบโตขึ้นมาได้ ล้วนเกิดมาจากสายรกที่กันเลือดกันเนื้อเลี้ยงลูกตัวเองอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์ถึงเก้าเดือนด้วยกัน แม้แต่น้ำนม ทางวิทยาศาสตร์ก็ยังวิจัยแล้วว่าไม่มีน้ำนมใดไม่มีอาหารใดในโลกที่จะดีสำหรับลูกน้อยเท่ากับนมของแม่ ดังนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ว่า เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ลูกทุกคนจงตระหนักข้อนี้ให้มาก ก่อนจะคิด ก่อนจะทำก่อนจะพูดสิ่งใด กล่าวถึงบุพการีคือพ่อแม่แล้ว จงคิดให้ดีตระหนักให้ดีว่าเราเกิดขึ้นมาทุกวันนี้เราเติบโตขึ้นมานี้ได้ทุกวันนี้ก็เพราะแม่ เท่านั้นขอให้มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อพ่อต่อแม่ให้มากโดยเฉพาะในเดือนมงคลนี้ก็คือเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติขอให้ทุกคนแสดงออกซึ่งความกตัญญูอาจจะแสดงออกซึ่งความกตัญญูอยู่ทุกวันแล้ว แต่ขอให้เดือนนี้ให้เป็นเดือนพิเศษ จงดูแลบิดามารดาของเราให้ดี อย่างคำกล่าวที่ว่าตอนอยู่เลี้ยงกาย ตอนตายเลี้ยงจิตวิญญาณ ตอนพ่อแม่ยังอยู่จงดูแลพ่อแม่อุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่อย่าให้ลำบาก แม้ว่าพ่อแม่เราดับจิตตายไปแล้ว จงหมั่นทำบุญและจงหมั่นดูแลร่างกายและจิตใจที่พ่อแม่ให้เรามานี้ให้ดี ถ้าเราทำเช่นนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเรามีความกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณของเรา โดยเฉพาะ แม่และก็พ่อของเราทุกคนขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารธรรมที่เรานำมามอบในรายการจะช่วยทำให้ทุกท่านรู้สึกผ่องใสเบิกบานพร้อมเริ่มต้นวันใหม่นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ